เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมาแนะนำวิธีการทำสองฮิตดันแมวของ Rebellion กันนะครับผมสำหรับใครที่งบอาจจะไม่เยอะมากนะครับผมก็บอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะพอเป็นแนวทางให้ได้นะครับผมอ่าสำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับการทำสองฮิตดันแมวนะครับผมเราก็ต้องทำ damage ให้ได้ประมาณสัก แปดถึงเก้าหมื่น ต่อหนึ่งครั้งนะครับผมเพราะเลือดมันประมาณแสนกว่าๆนะครับดังนั้นเนี่ยก็พยายามทำให้ได้แถวๆนั้นนะครับผมซึ่งวิธีการทำเนี่ยหลักๆยังไงเราก็ต้องเคลือบธาตุอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะเคลือบแบบไหนนะผมจะเคลือบแบบใช้ใบเคลือบแบบผมหรือว่าจะเคลือบด้วยการให้เสกเคลือบก็ได้นะผมซึ่งเอาจริงๆแล้วเสกเคลือบมันประหยัดกว่าเพราะว่าใบนี้มันก็อันละประมาณ สามถึงห้าพัน Zeny นะครับผมต่อสามนาทีนะเอาจริงๆมันก็ค่อนข้างเปลืองอยู่นะครับอ่าและแน่นอนนะครับผมต้องกด buff ด้วยเพราะเราของไม่ได้เยอะเท่าชาวบ้านชาวช่องเขานะครับก็เลยกด buff อ่า Almighty นะครับผมเป็น buff All Status สิบนะครับซึ่งตอนกิจกรรมเก็บเวลสองปีเนี่ยมันแจกพวกนี้เยอะอยู่แล้วนะครับดังนั้นก็ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยมันจะเปลืองหรือเปล่าเพราะว่าเขาแจกฟรีเยอะแยะเลยนะครับผมกดกล่องเก็บเลเวลมาก็มีนะฮะดังนั้นก็เอามาใช้ใช้แถวๆนี้แหละคือตอนเลเวลต่ำๆอ่ะไม่ต้องรีบใช้หรอกพวก buff all status อ่ะเอามาใช้ตอนแถวๆดันแมวเนี่ยคุ้มสุดแล้วเพราะว่าต้องใช้ status เยอะในการฆ่ามอนนั่นเองนะฮะอ่าแล้วก็ buff ติดตัวที่จำเป็นต้องมีนะครับผมก็คือ Platinum Ultra นะครับเพราะว่าอันนี้ผมใช้กระสุนแสงแล้วก็เคลือบไฟนะครับผมมันเลยสามารถใช้ Platinum Ultra ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Rich Coin ด้วยนะครับผมเพื่อเพิ่ม Attack อีกเช่นกันนะฮะส่วน status นะครับผมตอนนี้ของผมเลเวลหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผม status อยู่ที่ AGI หกสิบนะฮะอ่า DEX หนึ่งร้อยยี่ Luck หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมก็เลเวลค่อนข้างสูงแล้วนะฮะ นี่ครับเออข้อดีอย่างนึงก็คือเวลา round trip เนี่ยแล้วมอนมันกระแทกกำแพงเนี่ยมันเราจะได้ damage อีกต่อหนึ่งนะครับผมอ่านี่เห็นปะคือพอไม่กดใบไฟปุ๊บ damage เหลือหกหมื่นนะครับผมพอกดใบไฟปุ๊บเก้าหมื่นนะฮะ กดเถอะครับผมไม่กดใบไฟก็เคลือบเถอะนะฮะโอเคมาดูของสวมใส่กันดีกว่านะครับผมของสวมใส่เนี่ยหมวกผมก็ยังใช้เป็น Beating l e v e r อยู่นะครับใส่ตัว Blue Acidas นะฮะ เพิ่ม Regen เอส พี เพิ่มอ่า Max เอส พี นะครับตัวแว่นนี่เป็นเพิ่ม อี พี เฉยๆนะครับผมโป่งนี่ก็เพิ่ม เอ พี เฉยๆนะฮะ ต่อมาคือตัวเสื้อนะครับผมตัวเสื้อเนี่ยผมใช้เป็นอ่า Splendid Swift Armor นะครับผมมีความสามารถในการ เพิ่ม Attack ห้าสิบ หน่วยนะผมคล้ายๆกับเสื้อฟ้าแหละนะครับแต่นี้มันเป็นเสื้อแคสนะผมจากเกลือของไข่นานมาแล้วนะฮะทุกๆสามเกตจะได้ เอ พี ดี สองเปอร์นะครับผมและเมื่ออัปเกรดถึงบวกเจ็ดนะฮะเจาะเกาะมอนเผ่าสัตว์และ demon สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะซึ่งอันนี้แหละไอ้พวก Basilisk พวกนี้เป็นเผ่าสัตว์นะผมทำให้เราเจาะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ สามสิบ ใช่ไหมแล้วก็คอร์สฟ้าอีก สามสิบ นะฮะก็รวมกันเป็นเจาะสัตว์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะอ่าแล้วก็ตัวเสื้อนี้ยังสามารถ off ได้ด้วยนะครับผมของผมเนี่ยโชคดีได้เป็น off ตีไกลสามเปอร์นะฮะส่วนปืนเนี่ยยังคงเป็นปืนแจกอยู่นะครับผมก็ Probation Gatling Gun นะฮะ ยังไม่ได้ใส่การ์ดด้วยนะครับผมเพราะว่ากะว่าใช้อันนี้แหละยาวๆถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วแค่นี้มา damage พอแล้วไงเราไม่เน้น one hit นะครับผมเน้นสองฮิตนะฮะต่อมาผ้าคลุมนะครับผมอันนี้เป็นกระเป๋าผึ้งนะครับผมกระเป๋ากี้นั่นแหละนะฮะที่ DEX เก้าสิบนะครับผมมันจะเพิ่มตีไกลอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้ากระเป๋าบวกเก้าจะตีไกลอีกขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใส่การ์ดเมนเบ็ดนะฮะก็ตีไกลแรงขึ้นทุกๆสิบ DEX ก็อันนี้ก็แรงขึ้นอีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผมรวมกันตัวกระเป๋ากับตัวการ์ดเนี่ย ก็ตีไกลแรงขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะซึ่งถ้าใครไม่มีกระเป๋าเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นพวกเอ่อ Exilian Attack ก็ได้นะครับผม Attack สามอันนะครับก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับต่อมารองเท้านะครับผมผมใช้เป็น Modify Deck นะครับใส่ Expert Archer สี่ Lucky Day นะฮะอันนี้ซื้อมาจากพรประมาณสัก สิบ สิบหก เอ็ม มั้งครับผมเพิ่งซื้อมาไม่นานนี้เองนะฮะส่วนกระเป๋านี่มีอยู่นานแล้วนะครับเครื่องประดับเนี่ยก็เหมือนเดิมนะผมเป็นมือแมวการ์ดหนึ่งปีนะครับอีกข้างหนึ่งก็เป็นบาโกะนะครับผมแล้วก็เอออันนี้อย่างหนึ่งอย่าลืมเอากันด้วยนะครับผมนั่นก็คือนี่ครับหมวกเสือนะฮะหมวกเสือเนี่ยจะทำให้ปั๊มเนื้อแรงขึ้น สองพันยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทุกๆสิบห้าเลเวล Attack เพิ่มขึ้นห้าหน่วย M Attack เพิ่มขึ้นห้าหน่วยนะครับผมซึ่งอันนี้เป็นกล่องแจกฟรีสำหรับคนที่ลงทะเบียน jumping ไว้เท่านั้นนะผมใครที่ไม่ได้ลงทะเบียน jumping เนี่ยก็จะไม่ได้หมวกฟรีอันนี้นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะผมคอร์ส booster ของเรานั่นเองนะฮะใช้คุ้มนะผม คอร์สฟรีเนี่ยเราใช้คุ้มนะฮะ อ่าอันนี้อันนี้เคลือบหมดนะครับผมมันจะไม่สองฮิตนะฮะนี่แหละถ้าใครมีเสกในตี้ก็ชิลเลยนะครับผมสองฮิตแน่ๆนะฮะยิงทีละแสนเนี่ยนะครับสำหรับใครที่ลองมาตัวแมวชั้นสองแล้วแล้วสู้ไม่ไหวนะครับผมผมแนะนำอีกที่หนึ่งก็คือนากากิว dungeon ชั้นสองนั่นเองนะฮะซึ่งนากากิวดันเนี่ยปกติผมจะใช้เก็บเวลมากกว่าที่นี่ด้วยเพราะว่าที่นี่คนมันเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงเวลา prime time เช่นแบบช่วงกลางคืนอะไรพวกนี้นะครับผมแนะนำว่าไปดันกิวนากาจะเร็วกว่านะผมเพราะเร็วมากๆจริงๆถ้าเป็นกลางวันอย่างเงี้ยก็สามารถมาดันแมวได้นะครับผมแล้วก็เอาตรงคือดันดันกิวนากามันฆ่าง่ายกว่าที่นี่เยอะเลยนะฮะ ที่นี่นี่ต้อง damage ค่อนข้างหนักประมาณนึงเหมือนกันมันถึงจะฆ่าง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นดันกิวนากานี่คือถ้าเคลือบไฟมาก็ สองถึงสาม ฮิตสบายๆนะครับผมแล้วก็ที่มันแคบกว่าด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับผมดันกิวนากาตอนนี้มีสปอตไลท์นะครับผม อี เอ็กซ์ พี คูณ หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับผมก็สามารถชดเชยได้นะครับผมคือปกติดันกิวนากามัน อี เอ็กซ์ พี น้อยกว่าที่นี่นะครับแต่ก็ชดเชยด้วยมอนสปอตไลท์ไปนะครับผมแล้วก็ปริมาณมอนปริมาณคนที่โอเคกว่านะครับอ่าก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่สามารถอยู่ดันแมวได้หรือว่าดันแมวคนเยอะเกินไปอะไรอย่างนี้ก็ลองดูนะฮะโอเคครับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe YouTube Kamonway ด้วยนะครับเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ